อะไรลูกยายยายกระเด็นกระเด็นมึงเดี๋ยวก่อนมึงมาอ๋อเดี๋ยวมันลุกกระเด็นก็ลวกกันแน่
แม่อะไรอ่ะ หนูกินเองเลยได้ปะ
เฮ้ยไม่มีชิ้นเล็กเลยเหรอ
ได้ค่ะ
อร่อยมาก
ทำเลยค่ะทำเลยอะไรคะ
ทำทำไมเนี่ยแป้ง
กินแค่นี้ก็ต้อง นี่ เฮ้ยนายขนมต้มหรอ
อ้าวแก่
หรอชีวิตลำเค็ญจำเป็นต้องมี
ความแก่มันจะซ่า
สอนพิธีกรใหม่ด้วยไป
มาค่ะเร็ว
ไม่ให้พูดเลย ไม่ใช่ไม่พูดต่อหน้ากล้องนะอยู่หน้าโทรศัพท์ก็ไม่พูดเลย
ให้เห็นหน้าอย่างเดียวอี
อ๋อพูดเบาพูดไม่ให้เรา
พี่พรสวัสดีค่
สวัสดีค่
ได้ยินสวัส
ะ
ะ
ดีจ้า
พี่พรวันนี้เราทำขนมอะไรกันด
สวัสดีค่ะ
ี
ขนมต้มค่ะ
คืนนี้ขอนอนบ้านพรได้ไหม
ก็คือตอนแรกต้องขูดมะพร้าวให้ได้ก่อน
ขูดมะพร้าวเราใช้
คนละเพลงเหรอ
ใช่ค่ะ
มะพร้าวแบบไหนคะ
มะพร้าวออกทึนทึกค่ะมะพร้าวทึนทึก
ส่วนที่ก็คือแก่ใช่ไหมคะ
ก็คือกลางแก่กลางอ่อนค่ะ
กลางแก่กลางอ่อน
อ๋อกลางแก่กลางอ่อน
ใช่
มะพร้าวทึนทึกก็คือเนื้อมันเริ่มแก่เริ่มแข็งแล้ว
อันนู้นนะหันไป
อืม
แต่ว่ากะลามันยังไม่ดำเห็นปะ
ใช่ค่ะ
อืม
ถ้ากะลามันดำก็คือแก่แล้ว
อ๋อ
อ่ะขูด
ฉันขูดไม่ค่อยเป็นน่ะ
อ่ะงั้นหล่อนไปนวดแป้งฉันขูด
ขูดไม่เป็นนวดแป้งไหมคะ
ฉันนวดแป้งไม่ค่อยเป็นน่ะอ๋อโอเคฉันทำอะไรแล้วแหละฉันทำอะไรแล้ว
ขอโทษค่ะพี่พร
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
แม่ทำไมหนูออกเส้นใหญ่อย่างเลยอ่ะ
เส้นใหญ่อันนั้นต้องรับผิดชอบเอง
อ๋อต้องกินไปใช่ไหมแม่
อ้าวมีคนชั่วจะเหลือขนมได้กินไหม
อุ้ยแม่หนูทำเส้นใหญ่อีกแล้วว่ะ
หนู
แสดงว่าชอบรับผิดชอบเอง
อันนี้แป้งอะไรคะ
อ่ะ
แป้งข้าวเหนียวค่ะ
จ้า
แป้งข้าวเหนียวอย่างเดียวเลย
อ๋อเป็นอันนี้เป็นขนมต้มที่เป็นสีออกอัญชันเหรอ
ใช่ค่ะ
หนูกินเองเลยได้ปะ
เฮ้ยไม่มีชิ้นเล็กเลยเหรอ
ได้ค่ะ
หนู
แป๊บนึงมึงที่มึงขูดอ่ะยังไม่ได้เอามาใช้สักเส้นเลยนะ
มึงมันอร่อยอ่ะแม่ทำไมมะพร้าวทึกมันอร่อยอ่ะ
อร่อยค่ะ
ใช่มันจะ มันหวานหวานกำลังดีพอด
อ๋อมะพร้าวลูกมะพีร้าวที่เรากินมันคือมะพร้าวทึนทึกเหรอคะที่แม่แบบกินเป็นลูกอ่ะ
ไม่นะมะพร้าว
ก็อันนั้น
น้ำมะพร้าวเป็นลูก
อ่อนน้ำมะพร้าวอ่อนมะพร้าวอ่อนเนื้อมันจะไม่เป็นเนื้อเท่านี้อะเธอ
คือมะพร้าวอ่อนค่ะ ใช่ค่ะมันจะเหมือนเป็นวุ้นๆหน่อย
ไปกันใหญ่ละ
ก็คือแบบว่าเราเอาช้อนตักได้แต่อันนี้ช้อนตักไม่ได้
อ๋อถ้าทิมกรอบมันไม่ใช่นะมันแข็งกว่า
ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่คนละอย่างมะพร้าวแก้วก็ไม่ใช่มะพร้าวกะทิก็ไม่ใช่คนละ
มะพร้าวแก้ว
คนละอย่างคนละอย่าง
อย่าง
มะพร้าวที่เป็นแข็งๆเป็นเม็ดๆอ่ะ
เดี๋ยวหยุดหยุดดูหน้าแม่มอง พูดอะไรกัน พูดอะไรกันอ่ะ
แม่ทำไมของหนูเป็นสีอย่างเงี้ย
จริงๆจริงๆสีนี้ก็ใช้ไม่ค่อยได้ค่ะต้องเอาแบบนี้ ก็คือ
ต้องขูดไม่ให้มันติดกะลา
ก็คือ ใช่ค่ะต้องประมาณนี้
ก็เนื้อขาวๆหนูขูดกินไปหมดแล้วนี่คะ
แต่จริงๆมันก็ใช้ได้นะแต่คือมันไม่สวยแค่นั้นแหละ
อ้าว จริงๆอ้าว
เหมือนเรา
งงเหรอ
เราก็ใช้ได้แหละแค่เราไม่สวย
อ่ะแล้วอันนี้คือไส้มันเหรอคะ
<laughs> ใช่ค่ะ
ซึ่งไส้มันทำจากอะไรบ้างคะ
มะพร้าวค่ะมะพร้าวกับน้ำตาล
ก็คือมะพร้าวแบบนี้
ใช่ค่ะ
แล้วเอาไป
เอาไปกวนค่ะน้ำตาลมะพร้าวค่ะต้องใช้น้ำตาลมะพร้าว
อ๋อก็คือน้ำตาลแบบที่เราทำมาเมื่อกี
ใช้น้ำตาอื่นไม่ได้เลย
ใช่ค่ะเมื่อกี้เนี่ยค่ะ
้ ใครบอกว่าสาวทึนทึกแก่คะทึนทึกนี่อร่อยนะคะต้องกินนะคะ
อร่อยมาก
แป๊บหนึ่งมึงไม่ต้องทำแล้วขนมต้ม
แป๊บหนึ่งค่ะขนมกูไม่ได้กินแล้วค่ะ
มึงกินไส้ไปเถอะ
น้อยอร่อยมากขนมต้มจะทำทำไมคะแม่แม่ก็ทำแค่นี้ขายก็พอ
ทำใช่ใช่ไหม
เอาดี
ทำเลยค่ะทำเลยอะไรคะ
ทำทำไมเนี่ยแป้ง
กินแค่นี้ก็ต้อง นี่ร้านขนมต้มร้านอื่นอ่ะเปลี่ยนมาใช้น้ำตาลมะพร้าวแล้วมันจะหอมแล้วความหวานมันจะแบบ
น่าจะได้
ใช้น้ำ
หวานแบบน้ำตาลมะพร้าวอ่ะแล้วหอมด้วย
ใช้น้ำตาลมะพร้าวแท้เนาะ
ทำไมต้องโรยน้ำตาลอ่ะคะ
เกลือค่ะ
อ๋อโอเค
เกลือ
กินไส้ต่อดีกว่ากินไส้ต่อ
กินต่อไปถูกแล้ว
พยายามจะไม่หลุดจากวงของการทำ
อะค่ะลองชิมดูดิเอาเค็มๆปลาแรมปลาแรมหน่อย
ลองชิมดูดิ
แม่คีบไม่หนุนหน่อย
หล่อนเอากินไส้คู่กับ
ไม่เยอะแม่ไม่เยอะ
มันอาจจะอร่อยก็ได้
แม่ละพี่ลอยช้อนได้เลยปะ
ได้เลยค่ะ
ลงนี่เนาะ
ค่ะให้น้ำหยดก่อนนะ
อันนี้ตรงนี้ได้หมดเลยเนาะ
ได้เลยค่ะ
อะไรลูกยายยายกระเด็นกระเด็นเดี๋ยวก่อนมึงมาอ๋อเดี๋ยวมันลุกกระเด็นกูลวกกันแน่ กูกลัว แม่อุ้ยอะไรอ่ะยิบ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 โยอะไร
ได้เป็นทูโทน
อะไรแม่ดูมันดิ น่ากลัว แต่ว่าถ้าเราไม่โรยน้ำตาลไม่โรยมะพร้าวได้ไหมคะ
ค่ะจริงๆอ่ะมันก็ได้นะแต่ว่าคือมันจะติดไง
อ๋อไม่ชอบอ่ะ ไม่ชอบพวกมึงอ่ะที่ทำอย่างเงี้ยตอนเนี้ย
คือไม่ชอบมะพร้าวใช่ไหมไม่ชอบมะพร้าวคลุกเหรอคะ
ใช่หนูไม่ชอบมะพร้าวคลุก
หรอฉันชอบนะมันทำให้มัน
เอาใส่อันนี้เลย
ใช่ป่ะได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะได้ก็คืออยากแล้วแต่เราทานไง
นุ้ยบ้านเราเหมือนแบบบ้านสาวโสดนะแล้วแบบช่วยงานกัน
เบญจรงค์5 สี
ไม่เหมือนนะคะมึงโสดกันทั้งนั้น
โอ้ยบางมาก
ท่านโทษนะคะใครคิดสคริปต์ถ่ายทำที่พิธีกรเป็นคนทำและทีมงานแดกคะอยากรู้คิวนี้ค่ะ
รายการนี้แหละค่ะ
ว่าแบบครีเอทีฟมันคิดจากอะไรคะ
แล้วนั่งกินกันในเนี้ย
แล้วก็งง
แต่สีเขียวมันน่า
ไม่ต้องพูดค่ะไม่ใช่แค่ครีเอทีฟค่ะตากล้องด้วยค่ะ รายการเดียวค่ะที่ตากล้องและทีมงานสั่งให้พี่กรณ์หยิบอาหารให้หน่อย ในระหว่างถ่ายทำไม่มีต้องรอให้จบนะ
ไม่เคยมีอะไรพร้อมเพรียงขนาดนี้เลย
เธอมันก็คือขนมโคภาคใต้อ่ะ
ใช่
แต่ใช่ไหมแต่ถ้าขนมโคใส่น้ำตาลลงไป
ใส่น้ำผึ้งแว่น
แต่อันนี้มันเป็นมะพร้าวผัด
ใช่เหมือนกัน
แต่เหมือนกัน
แล้วทำไมขนมต้มถึงต่อยมวยเก่งอ่ะคุณแม่
อันนั้นนายขนมต้ม
นายขนมต้มไง
อ๋อเพราะชีวิตเขาลำเค็ญเนาะก็เลยจำเป็นต้องมีวิชา อุ้ยอยากดูนายขนมต้มอีกทำไมไม่มีใครรีเมควะมีคนรีเมควะ
หน้าพี่สมรักมาเลยอ่ะ
อีต่อยมวยได้เหรียญทองปุ๊บได้เป็นพระเอกเลยกูไปเรียนต่อยมวยดีกว่าวะ อยากเป็นพระเอก
กูไม่อยากต่อยมวย กูอยากต่อยมึงอะตอนเนี้ย
เทยเที่ยวไทย